เราไม่รู้ว่าทุกคนเคยมีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกับเราบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเราเกิดมาทำไม นี้เรามีดีอะไร เราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต หลายครั้งคำถามเหล่านี้มันก็หน่วงหน่วง จุกจุก วนวน จนอยากจะละลายจากหลุมดำที่เราไม่เคยได้คำตอบจากมัน เราเชื่อนะคะว่าการเดินทางของเด็กคนหนึ่งที่ค่อยๆเติบโตเป็นทุกคนในวันนี้ ต่างมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความเหนื่อย มีคราบน้ำตา มีความท้อแท้ แต่เด็กคนนั้นกำลังเติบโตกับทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา วันนี้เราอยากชวนทุกคนย้อนคิดถึงช่วงเวลาแห่งความเป็นเด็ก ตัวเล็กๆ หน้าตาจิ้มลิ้ม ใส่ซื่อไร้เดียงสา อยากชวนทุกคนย้อนคิดถึงเด็กคนนั้นกำลังสวมชุดนักเรียน นั่งเก้าอี้ในห้องเรียน นั่งส่วนไหนในห้องเรียนกันคะ พวกคุณเป็นคนแบบไหน เด็กเนิร์ดตั้งใจเรียน ตั้งใจตอบคำถาม ทำคะแนนออกมาได้ดีที่สุด เป็นดั่งความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ หรือเป็นเด็กแถวกลาง เรียนก็ได้ เล่นก็ดี แอบฟุกหลับหน่อยๆ หรือเป็นเด็กแถวหลังที่ดูไม่ค่อยสนใจเรียน เวลาเล่นนั่นคือชีวิต และอยากให้ทุกคนช่วยเดาหน่อยว่า เราเองที่กำลังยืนอยู่เวทีแห่งนี้ เป็นเด็กประเภทไหน อยู่ส่วนไหนของห้องเรียน และทุกคนยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ย วันที่พวกเราอยู่ในห้องเรียน พวกเราฝันอะไรกันบ้าง เชื่อว่าไม่ว่าใครจะเป็นเด็กแบบไหน ก็คงต่างเต็มไปด้วยความฝัน คิดแล้วเชื่อว่าความฝันเหล่านั้นต่างเป็นไปได้ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ล่ะ ความฝันในห้องเรียนเหล่านั้นของแต่ละคน เป็นยังไงกันบ้าง ความฝันเหล่านั้นยังอยู่ หายไป หรือเป็นแค่ความฝันต่อไป ถึงวันนี้ไม่ว่าความฝันของใครจะสำเร็จ ดำเนินต่อ หรือล้มเหลวไปแล้ว ก็ถือว่าทุกคนยังมีโอกาสได้ฝันนะคะ ถ้าหากเรามองออกไปนอกห้องเรียน โลกข้างนอกยังมีเด็กอีกมากมายค่ะ ที่ไม่มีโอกาสมาตั้งใจเรียนเหมือนเด็กแถวหน้า มีเพื่อนมากมายเหมือนเด็กแถวกลาง หรือมาโรงเรียนไปวันๆเหมือนเด็กแถวหลัง เด็กที่ขอแค่ได้กินอิ่ม นอนหลับ ขอแค่มีชีวิตอยู่ และไม่จำเป็นที่จะต้องมีความฝัน เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าความฝันเหล่านั้นแทบจะไม่มีความเป็นไปได้ ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะ เรามีนามชื่อเล่นว่าเนม ปัจจุบันเป็นนักศึกษาผู้พิการทางการเห็น กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ คณะศึกษาศาสตร์ เราเหมือนเติบโตมากับคำว่าเพ้อฝันเลยค่ะ เรารู้สึกว่าโครงสร้างทางสังคมมันทำให้พวกเราใช้ชีวิตยาก เติบโตยาก อยากมีชีวิตที่ดีนี่โคตรจะยากเลย ถ้าหากเราเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ซึ่งก็ใช่ค่ะ เราเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน มีคุณแม่ค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เกิดมาท่ามกลางคำว่าแตกแยก เต็มไปด้วยคำว่าไม่พร้อมมากมาย มีชีวิตอยู่ด้วยคำว่าไม่มี ไม่เคยได้อะไรที่อยากได้ แม้กระทั่งที่อยู่เป็นหลักแหล่งในตอนนั้น ยังคงเป็นเรื่องยากสำหรับครอบครัวเราค่ะ การอดมื้อกินมื้อกลายเป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตที่ผ่านมาแทบจะไม่เคยได้สัมผัสความรักความอบอุ่นแบบละครหลังข่าว ซึ่งเราอยากมีชีวิตแบบนั้น ถ้าเลือกได้ ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนที่อยู่ในห้องแห่งนี้ เคยฝันอยากเป็นลูกคุณหนูในทีวี ที่แตกต่างจากชีวิตจริงที่พวกเรากำลังเผชิญกันอยู่บ้างไหมคะ ยิ่งเข้าสู่โรงเรียน เหมือนยิ่งถูกขยี้ความรู้สึกต่ำต้อย แตกต่างด้อยคุณค่า เราคิดว่าเพื่อนๆทุกคนมองเห็นเหมือนเรานะคะ รวมถึงทุกท่านที่อยู่ในห้องแห่งนี้ เห็นกระดานสีขาว เห็นกระดาษที่มีลวดลาย เห็นผู้คนเหมือนกัน แตกต่างกันแค่ผู้หญิงผมยาว ผู้ชายผมสั้น ซึ่งน่าเสียใจค่ะ ทุกคนไม่ได้มองเห็นเหมือนเรา จากกระดานสีขาวที่เราสงสัยตั้งนานว่าเพื่อนๆนั่งจดอะไรกัน มันคือตัวหนังสือที่ร้อยเรียงสลักเป็นถ้อยคำเป็นประโยค จากกระดาษที่เรามองว่าเป็นลวดลายเรียงกันเป็นแถบก็ไม่ใช่เลย มันคือความรู้ตำราที่จะนำให้เด็กคนหนึ่งก้าวไปสู่ชั้นเรียนถัดไปได้ ผู้คนที่คล้ายคลึงกันแตกต่างกันแค่ความยาวผมนั้นก็ไม่ใช่ความจริง ทุกคนเห็นลักษณะความแตกต่างในรูปร่างหน้าตาที่มีไม่เหมือนกัน ภาพที่มองเห็นไม่เหมือนเพื่อนในวันนั้นนำมาสู่การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร รวมถึงความสามารถด้านวิชาการที่ต่ำกว่าระดับชั้นที่เรากำลังเรียนอยู่ค่ะ จุดที่เราเรียนอยู่ในวันนี้หากมองย้อนออกไป ความภาคภูมิใจของเราช่วงประถม คือการครองแชมป์หนึ่งในสาม ซึ่งนับจากท้ายสุดขึ้นมาค่ะ ต้องมีชื่อเราอยู่ในนั้น ผลการเรียนที่ต่ำที่สุดในระดับชั้น ทุกครั้งที่มีกิจกรรมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นวิชาศิลปะดนตรีนาฏศิลป์คอมพิวเตอร์ เราแทบถูกมองว่าเป็นคนที่สบายที่สุด ได้นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้มีร่วมกับกิจกรรมใดๆของโรงเรียน เด็กน้อยวันนั้นไม่เข้าใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงไร้ตัวตน ไร้ความสามารถและแตกต่างกับเพื่อนมากมายขนาดนี้ ความรู้สึกด้อยคุณค่าเหมือนสลักอยู่เต็มอกจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าจากรายงานขององค์การเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟพบว่ามีเด็กพิการประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านคนทั่วโลก ถูกละเลยในสิทธิขั้นพื้นฐาน ซึ่งรวมไปถึงสิทธิทางการศึกษาค่ะ แต่ถ้าวันนี้เนมออกมาพูดเรื่องสิทธิเสรีภาพหรือความเท่าเทียมของผู้พิการ ก็เกรงว่าเกือบครึ่งห้องนี้อาจจะไม่มีใครอิน สำหรับเนมเนมมองว่าเราจะเข้าใจมิติความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะประเด็นของผู้พิการได้ดีเลย ก็ต่อเมื่อการที่เรามีใครสักคนที่เรารู้จัก เราคุ้นเคย เราได้ทำงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัว ก็จะยิ่งทำให้เราเห็นภาพเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะเห็นถึงความเสื่อมโทรม ความยากลำบาก ความท้าทายที่เกิดจากโครงสร้างทางสังคม วิถีปฏิบัติ แนวความเชื่อ ที่ทำให้การดำรงชีวิตของผู้พิการนั้นแสนจะยาก ทุกวันนี้เต็มไปด้วยความหลากหลายค่ะ แต่ความเป็นจริงที่ค่านิยมยังคงต้องการมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ พยายามคัดคนที่มีตำหนิชำรุดหรือมีข้อบกพร่องออกจากวงจรของการพัฒนา การให้คุณค่า การให้พื้นที่ เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็ตกอยู่ในความรู้สึกเหล่านี้อยู่ไม่น้อย เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งดั่งที่สังคมบีบให้เราต้องเก่งมากๆ มีความสามารถมากๆ โดดเด่นมากๆ แต่ในฐานะผู้พิการล่ะคะ มันกลับกลายเป็นสภาวะก้ำกึ่ง ครึ่งๆกลางๆ อาจเสมือนสภาวะของการมีชีวิตอยู่ ระหว่างความเป็น ความตาย ไม่แน่ใจในคุณค่าแห่งตนเป็นอย่างไร ยังพอมีตัวตนเป็นที่รับรู้ของสังคมบ้างหรือเปล่า สำหรับเนมเองชีวิตของเราเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมหนึ่งขององค์การยูนิเซฟประเทศไทยค่ะ เราจำได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เราไปแข่งเสนอโครงการ เสนอปัญหาหาวิธีการแก้ไขปัญหาโดยมีงบประมาณสนับสนุน สำหรับเด็กคนหนึ่งที่จมกับปัญหามาตลอดชีวิต เด็กคนหนึ่งที่ถูกสังคมหล่อหลอมให้เขาต้องยอมรับกับทุกสิ่งที่เขาต้องเจอและเผชิญ แต่พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีคนเล็งเห็น พื้นที่ที่มีคนจริงใจและเชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้จะสามารถทำมันสำเร็จ และแก้ไขสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสิ่งที่เขาเจอมาได้ จากเด็กคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่มีอะไรดีเลย ไม่เคยอยู่ในจุดของคำว่าเก่งในสายตาใคร ชีวิตน้อยๆที่แทบไม่มีความหมายใดๆให้กับโลกใบนี้ แต่สภาพแวดล้อมเหล่านั้นต่างเป็นความอบอุ่น ความชูใจที่เป็นดั่งแสงไฟ ที่เข้ามาต่อเติมความหวัง กอบกู้ความฝันและทำให้เด็กคนนี้รับรู้ว่าชีวิตของเขายังมีคุณค่า สมควรกับการมีชีวิตอยู่และเติบโต ทุกวันนี้ค่ะ เนมเข้ามาทำงานในด้านการขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นความเปราะบางของกลุ่มคนพิการ เพราะการเกิดเป็นคนพิการมันไม่ได้จบแค่ว่าคุณมีความพิการ แต่ยังคงทับซ้อนและลำบากไปอีก ถ้าหากคุณเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน และความพิการกับความเปราะบางด้านปัญหาสุขภาพจิต คนพิการที่เป็นคนไร้สัญชาติ ซึ่งทำให้ขาดโอกาสในการเข้าถึงสิทธิต่างๆ ตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ หรือแม้กระทั่งนโยบายกฎหมายต่างๆ ที่ไม่ได้สอดคล้องเปลี่ยนไปตามวิถีการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน ทุกวันนี้เรามีกฎหมายให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้พิการจนจบปริญญาตรี แต่เราไม่สามารถการันตีได้เลยนะคะว่าบัณฑิตผู้พิการในวันนี้จบมาแล้วจะมีงานทำ จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าบนความฝันที่เขาอยากจะเป็น เราเชื่อมั่นในทุกความฝันค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในทุกคุณค่าที่ทุกคนต่างมี และก็เชื่อด้วยว่าทุกปัญหาสามารถแก้ไขและพัฒนาให้ดีกว่าเดิมได้ ที่ผ่านมาค่ะเนี่ยมีโอกาสในการจัดทำโครงการที่เน้นการแลกเปลี่ยนระหว่างความหลากหลาย สร้างพื้นที่ที่ทำให้เราได้ทำกิจกรรมใช้ชีวิตร่วมกัน พื้นที่ที่เน้นการเรียนรู้บนความเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความแตกต่าง พื้นที่ที่ไม่ผลักผู้พิการออกจากวงจรของการพัฒนาค่ะ เรามีการดึงผู้พิการเข้ามาเป็นคอทีม ร่วมกับบุคคลที่ไม่มีความพิการ ในการออกแบบกิจกรรมและคิดค้นในรูปแบบที่พวกเขาต้องการ เราอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคนทุกคน พื้นที่ที่มีคนเชื่อ พื้นที่ที่มีตัวตน และเป็นพื้นที่ที่คอย support ความฝันของกันและกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่ยังคงทำให้เรายังคงมี passion มีใจรักในการอยากทำงานในการขับเคลื่อนสังคม มันก็มาจากความเชื่อมั่นลึกๆในใจของเรา ที่เราอยากเป็นตัวแทนให้กับคนอีกมากมายที่เขาไม่มีโอกาส ไม่มีพื้นที่ เป็นดังเด็กหลังห้องที่ถูกละเลย ถูกเพิกเฉย เราอยากทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเราทุกคนต่างมีคุณค่า มีศักยภาพ มีความสามารถ มีความฝัน และเราอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเรามีทางเลือกในชีวิตมากกว่าที่หลายๆคนเลือกที่จะมองไม่เห็นและละเลยพวกเราค่ะ ถึงตอนนี้เนมอยากให้ทุกคนเชื่อในพลังและศักยภาพที่ตนเองและคนอื่นๆมีกันนะคะ ไม่ว่าจะมีต้นทุนชีวิตอย่างไร background ชีวิตเป็นแบบไหน ขาดส่วนไหนไปหรือเปล่า อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญและมองให้เห็นถึงคุณค่าที่อยู่ข้างในค่ะ และมาร่วมกันสร้างพื้นที่สร้างโอกาสที่เป็นของพวกเราทุกคน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งของกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นพื้นที่ของพวกเราที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน อย่างที่รู้ว่าพวกเราต่างมีความฝันค่ะ และสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากได้เหมือนกัน นั่นก็คือโอกาสในการสร้างความฝัน เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เนมอยากใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นกระบอกเสียงเล็กๆ แทนใจผู้พิการที่เสียงของพวกเขาอาจจะดังไม่พอ ในโลกเทคโนโลยีที่กำลังก้าวข้ามไปข้างหน้าค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นั่งตรงนี้มีบทบาทหน้าที่อะไร ทั้งปัจจุบันและอนาคต แต่เราแค่อยากขออย่างเดียว เวลาจะทำอะไร นึกถึงพวกเราหน่อยได้ไหมคะ ทุกอย่างไม่ต้องเพียบพร้อมดีเลิศพิเศษสำหรับพวกเรา แต่พวกเราขอแค่สามารถเข้าถึงดังที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เข้ามาเป็นเพื่อนนำพาพวกเราก้าวข้ามข้อจำกัด โดยที่ไม่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต และเราอยากจะขอบคุณและดีใจทุกครั้งค่ะ เวลาที่ทุกคนเกิดคำถาม ไม่ว่าจะเป็นจะช่วยเหลืออย่างไร ต้องช่วยทุกอย่างเลยไหม มีคำถามไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า เราอยากจะบอกว่าทุกข้อสงสัย ทุกข้อคำถาม มันจะหายไปอย่างง่ายดายเลยค่ะ เมื่อลองก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนพิการ และทุกคนไม่ต้องกังวลใดๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมาย ขอแค่เปิดใจและมาเรียนรู้ไปด้วยกัน พวกเราเองที่เป็นกลุ่มคนพิการ ก็ไม่ใช่กลุ่มที่อยากรอคอยความช่วยเหลือจากทุกคนเพียงฝ่ายเดียวนะคะ พวกเราไม่เคยอยากเป็นเครื่องมือในการสร้างบุญให้กับใครๆเลยนะคะ พวกเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมการสร้างสรรค์ สร้างการเปลี่ยนแปลง ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีความหมายดั่งที่ทุกคนอยากจะเป็น ดังนั้นอยากให้ทุกคนมองให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ของพวกเราที่อยู่ในสังคม ไม่ใช่ข้อจำกัดและอุปสรรคที่พวกเรามีค่ะ สุดท้ายนี้ จากคำถามในวัยเด็ก ความจริงที่ไม่เป็นดั่งฝัน โอกาสที่สร้างจุดเปลี่ยน ถึงบทบาทหน้าที่ของเนมในวันนี้ ทั้งหมดคือความหมายในชีวิตของเนมค่ะ อย่างน้อย ก็วันนี้ ตรงนี้ เวลานี้ แล้วทุกคนล่ะคะ ค้นพบความหมายในชีวิตกันหรือยัง ถ้ายังอยากให้ทุกคนลองก้าวขาออกไปตามหา และอย่าลืมเติมเต็มความหมายในชีวิตของคนอื่นๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ